สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ เจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาเอเวอร์ตันจะพบคริสตัลพาเลซ นิวคาสเซิลจะพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ วูลแฮมตันจะพบกับไบรตัน แอสตันวิลล่าจะพบกับเบอร์ลี่ และเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเบรนท์ฟอร์ดจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทั้ง ห้า คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ แปด เวลา สิบเก้านาฬิกาอาลาเบสจะพบเอลเช่ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเซบียาจะพบกับบาร์เซโลนา เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเอสปันยอนจะพบเรอัลเบติส และอัลโซเซดัดจะพบกับลาโยเบกาโน และเวลาตีสองเซลตาบิโกจะพบกับแอตเลติโกมาดริด ทั้ง ห้า คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ หก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอูดิเนเซ่จะพบกายาลี เวลา ยี่สิบนาฬิกาโบโลญญาจะพบกับปิซ่า ฟิออเรนติน่าจะพบกับโรม่า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกานาโปลีจะพบกับเจนัว และเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้ายูเวนตุสจะพบกับเอซีมิลาน ทั้ง ห้า คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ หก เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีสตุตการ์ดจะพบไฮเดนไฮม์ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีฮัมบูร์กจะพบกับไมน์ศูนย์ห้า และเวลาเที่ยงคืนครึ่งโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคจะพบกับไฟบวก ทั้ง สาม คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ เจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาโอลิมปิกลียงจะพบกับตูลูส เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเลออาฟจะพบกับแลน โมนาโกจะพบกับนิส สตาร์บุกจะพบอองเช่ และเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าลิวจะพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมง ทั้ง ห้า คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ แปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเทเวนเต้จะพบเฮลาเคิล เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเฟียนูร์ดจะพบอูเทค เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้าอาเซตอักมาจะพบเทลสตาร์ และเวลาตีหนึ่งโกเฮดอีเกิลจะพบกับไนเมเกน โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ แปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอาโรกาจะพบฟามาริเคา เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีลีโออัพจะพบทอนเดล่า เวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีสปอร์ติ้งลิสบอนจะพบสปอร์ติ้งบลากา และเวลาตีสามสิบห้านาที เอฟซีปอร์โตจะพบกับเบนฟิก้า โปรแกรมฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ เจ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาอาเบอร์ดีนจะพบดันดีเอฟซี ฟอลเคิร์กจะพบเรนเจอร์ และเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้าเซลติกจะพบกับมาเทเวล โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ แปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีคาซิมปาซาจะพบคอนยาสปอร์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคาราคุมรุกจะพบกาเซียมเตส เวลาเที่ยงคืนซัมซุงสปอร์จะพบกับเฟเนเบเช่ และเกิสเทเป้จะพบอิสตันบูลบาซาเซเฮีย โปรแกรมฟุตบอลเบลเยียมโปรลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีอันเดอร์เลชจะพบสตองดาลีเอสเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเก้งจะพบเดนเดอร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีคลับบลูจะพบยูนิยงแซงกิรูดและเวลาเที่ยงคืน สิบห้านาทีเวสเตโลจะพบกับ โอ เอช เลเวน โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกหนึ่งในวันนี้ก็เป็นนัดที่ เจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาทูแบงคอกยูไนเต็ดจะพบนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีพีทีประจวบ เอฟ ซี จะพบราชบุรี เอฟ ซี และเวลา สิบเก้านาฬิกาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะพบกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดทั้ง สาม คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสองในวันนี้ก็เป็นนัดที่ แปด เวลา สิบแปดนาฬิกาชัยนาทฮอนบิลจะพบกับแพร่ยูไนเต็ดโปลิศเทโร เอฟ ซี จะพบนครปฐมยูไนเต็ดเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนครศรียูไนเต็ดจะพบหนองบัวพิชญ เอฟ ซี จันทบุรี เอฟ ซี จะพบขอนแก่นยูไนเต็ดและเวลา สิบเก้านาฬิกาสงขลา เอฟ ซี จะพบราศีสลายยูไนเต็ดทั้ง ห้า คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นในวันนี้ก็เป็นนัดที่ สามสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาคาชิมะแอนเลอร์จะพบกัมบะโอซาก้า โปรแกรมฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ สามสิบสอง เวลา สิบสองนาฬิกาโปฮันสติเลอร์จะพบแทจอนซิติเซนคิมซองซังมูจะพบอุนซันฮุนได เอฟ ซี เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีสุวรรณ เอฟ ซี จะพบ เอฟ ซี โซนและกังวัน เอฟ ซี จะพบ เอฟ ซี อันยังนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ เก้า เวลา สิบแปดนาฬิกาอิสวีทาวจะพบนอริชซิตี้คู่นี้ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลลีกาสองของสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ แปด เวลา สิบเก้านาฬิกาซาราโกซาจะพบคอร์โดบาเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีคาสเตยอนจะพบสปอร์ติ้งคีคอนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีและอัลเบยาโดลิดจะพบกับมิลานเดสลาซิงซันเตเรจะพบกับมาลากาและเวลาตีสองลาสพามัสจะพบกับคาดิส และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ แปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไกรเทอร์เฟิร์กจะพบฮันโนเวอร์มาเดบวกจะพบเอลสแปกและบิลาเฟลจะพบชาเก้ศูนย์สี่นะครับและนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับสวัสดีครับ